Blue Lock U20 World Cup 308 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Prideful Chicken หรือแปลไทยเลยคือ ไก่ที่หยิ่งผยอง ภาพของมังงะได้ตัดมาหาตัวของประธานบุราสตะที่กำลังยิ้ม Hello Genius และจากนั้นตัวของนางงี้เนี่ยก็ได้หันไป เอ๊ะ นี่คุณเป็นใครกันเนี่ย สิ้นคำพูดนั้นบุราสตาเนี่ยถึงกับเหวอหา นี่แกไม่รู้จักฉันเหรอ ฉันคือประธานของ Japan Football Union ประธานสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะเฟ้ย แกไม่เคยเห็นฉันมาก่อนได้ไงกันฟ้า แล้วจากนั้นตัวของนางยีที่ได้ฟังไหนก็ได้ก้มหน้าต่อ ช่างเถอะ แล้วว่าแต่ว่าคุณนะต้องการอะไรจากผมงั้นเหรอ แล้วจากนั้นตัวของบุราสตาเนี่ยก็เริ่มดึงหน้า นี่นายนะไม่อยากจะขยี้เอโกชินปาจิเหรอ สิ้นคำพูดนั้นตัวของนางงี้ก็ได้เงียบ และจากนั้นบุราสตาก็ได้พูดต่อ ก็นายนะมีพรสวรรค์ถูกไหม แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนายกลับถูกเตะออกจากบูร็อก และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ฉันที่คิดว่ามันแปลกหรอก จากนั้นตัวของนางงี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับ ผมไม่เข้าใจสักนิด และจากนั้นบุราสตาเนี่ยก็ได้ยิ้ม <laughs> จำนวนผู้เล่นขั้นต่ำของ U20 World Cup คือ 23 แต่ว่าจำนวนสูงสุดล่ะคือเท่าไหร่ 26 คนคือจำนวนสูงสุด ซึ่งนั่นมันก็ขึ้นอยู่กับทีมในการเลือกใช้ว่าใช้แบบไหน และก่อนหน้านั้นตัวฉันเคยสัญญากับเอโกชินปาจิไว้ โดยสัญญานั่นเลยคือ ฉันจะเป็นคนจัดหานายทุนให้กับบูร็อกทีวีเพื่อแลกเปลี่ยนกับ อีก 3 คนที่เหลือ ฉันจะเป็นคนจัดการหาผู้เล่นด้วยตัวเอง ถ้าเกิดจะพูดให้คนอย่างนายเข้าใจง่ายๆแล้วก็ ตัวของเอโกมีหน้าที่ในการเลือกผู้เล่น 23 คน ส่วนบุราสตะก็สามารถเลือกเพิ่มได้อีก 3 คน ฉันได้รับเลือกให้เป็นคนคัดเลือกผู้เล่นอีก 3 คนเพื่อเป็นตัวแทนของ Japan U20 World Cup เพราะฉะนั้นแล้ว นายไม่อยากเป็นหนึ่งใน 3 คนนั้นหรือไง นางิเซชิโร่สิ้นคำพูดนั้นตัวของนางิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้นิ่งและก็ได้ตกใจ และจากนั้นบุราสตาเนี่ยก็ได้พูดต่อ แต่ว่าถึงแบบนั้น การเล่นแร่แปรธาตุก็ยังมีกฎในการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เพราะฉะนั้นแล้วกฎข้อแรกนายต้องชนะบททดสอบของการคัดเลือกที่ฉันได้มีการวางแผนไว้ ข้อ 2 ถ้าเกิดนายถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในทีมของบุราสุตะ ฉันจะดูแลเรื่องสัญญาและการจัดการของฟุตบอลอาชีพของนายทั้งหมด และสุดท้ายข้อที่ 3 พูดได้ง่ายเลยคือ ชีวิตฟุตบอลของนายต่อจากนี้นายจะเป็น สมบัติของฉัน และเมื่อในตอนที่นายได้กลับไปที่บูล็อก นายก็เล่นฟุตบอลเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เอโกชินปาจินั้นคิด เป็นสิ่งที่ผิด และสิ่งนั้นจะทำให้หมอนั่นต้องลาออก และฉันจะได้กลายเป็น Boss of the Blue Rock ว่าไง ทีนี้นายไม่อยากจะกลับไป ยึดครองบูล็อกกับฉันล่ะ สิ้นคำพูดนั้นดวงตาของบุราสตาเนี่ยก็ได้มีไฟแห่งอีโก้ที่กำลังลุกโชน นางงี้ที่ได้มองไปหาดวงตาคู่นั้นตัวเขาตอนนี้ก็ได้คิดในใจ เราสามารถกลับไปได้ที่บูล็อก เราสามารถกลับไปหาพวกนั้นได้อีกครั้ง ไม่แต่ว่าแล้วจากนั้นนางงี้ก็ได้พูดออกมา ผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เอโกะนะฮะคุณเอโกะไม่ได้ผิดทำให้ในตอนนั้นตัวของบุราสาเนี่ยถึงก็งง หา อะไรของแกวะถ้าเกิดแกคิดว่ามันไม่ผิดแล้วแกจะมายืนทำสักกระเบืออะไรที่หน้าประตูบูล็อกนี่แกจะบอกว่าแกน่ะยังไม่หลุดพ้นจากบูล็อกเหรอแกยังอยากเล่นฟุตบอลอยู่ในบูล็อกหรือไงแล้วจากนั้นตัวของนางงี้ก็ได้ตอบกับคุณเอโกะนะสร้างบูล็อกขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดไม่มีคุณเอโกะแล้วก็ ตัวของผมน่ะอาจจะหมดสิ้นไฟไปแล้วที่ไม่ได้เล่นกับอิซางิและก็เลโอ และจากนั้นบุราสาเนี่ยก็เริ่มพูดจาตะคอกหานี่แกพูดบ้าอะไรของแกวะสภาพแกในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับทางผ่านของบิ๊กแอดหรอกอย่างแกไม่ได้แค่บันไดให้คนอื่นเดินข้ามผ่านไปตามความฝันมันก็เท่านั้นพองั้นแล้วไอ้หมอนั่นน่ะมาไล่หัวใจแล้วจากนั้นตัวของนางนี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นที่สถานที่แห่งนี้นะก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเอโกะเพราะฉะนั้นแล้วผมนะไม่สามารถทรยศบูล็อกได้หรอกทำให้ตัวของบุราสะที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยถึงกับเลือดขึ้นหน้า เข้าใจละแกอยากปกป้องไอ้ตัวไร้ค่าแบบนั้นก็ตามใจแกอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับอดีตที่แกคิดถึงว่าแกเคยเก่งแค่ไหนแบบนั้นก็ตามใจแม้ว่าในตอนนี้ตัวแกตกต่ำสุดขีดแต่ก็ยังไม่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีเน่าๆงั้นสินะ ไอ้ไก่ที่หยิ่งผยองเอ้ย จากนั้นบุราสตาเนี่ยก็ได้รับสายฮัลโหลอิโตชิซาเอะเหรอแล้วจากนั้นตัวของซาเอะก็ได้พูดเรื่องของกลุ่ม การประกาศแบ่งกลุ่มของฟุตบอลโลก U20 ได้ถูกประกาศแล้วประเทศญี่ปุ่นได้อยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับประเทศไนจีเรียอังกฤษ แล้วก็ ฝรั่งเศสสิ้นคำพูดนั้นของซาเอะทำให้ตอนนี้บุราสตาเนี่ยเริ่มตึงเครียดหาพวกมันเล่นกันอย่างโหดสัสถ้าเกิดเราไม่ได้ติด1 ใน 2แล้วก็พวกเราก็จะไม่ผ่านรอบในการแบ่งกลุ่ม จะว่าไปแล้วที่นั่งของ top three ของบุราสตานะก็ได้จัดเตรียมให้นายที่หนึ่งแล้วนะซาเอะคุงและนายเองก็ไม่ต้องเสียเวลาในการทดสอบการคัดเลือกก็เพื่อชื่อเสียงและเงินของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นคือนายก็น่าต้องเข้าร่วมอย่างน้อยก็ต้องแบบแค่ให้ญี่ปุ่นผ่านรอบคัดเลือกการแบ่งกลุ่มให้ได้ถูกไหมแล้วจากนั้นตัวของซาเอะก็ได้ตอบกลับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ผมไม่ได้คิดจะเข้าร่วมเพื่อรอบการแบ่งกลุ่มหรอกสิ้นคำพูดนั้นทำให้บุราสตาเนี่ยถึงงงฮะหมายความว่าและจากนั้นตัวของซาเอะก็ได้พูดต่อ ผมจะเข้าร่วม U20 World Cup นี้แค่เพื่อจะแข่งขันกับสเปนก็เท่านั้น พร้อมกับที่ทีวีที่ซาเอะกำลังดูอยู่นั้น เป็นภาพของบันนี่ที่เขาสามารถทำประตูได้ แล้วจากนั้นบุราสตะก็ได้พูดต่อ ฉันจะจองที่หนึ่งให้นายสำหรับการแข่งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนายจะเข้าร่วมกับญี่ปุ่นในรอบ final ถูกต้องไหม และจากนั้นซาเอะก็ได้ตอบกลับพร้อมกับดวงตาเขาที่กำลังมีเปลวไฟลุก ถ้าเกิดผมไม่ได้เปลี่ยนใจไปซะก่อนแล้วก็ แต่กลับกันถ้าเกิดญี่ปุ่นไม่สามารถชนะรอบแบ่งกลุ่มได้โดยที่ไม่มีผม ทุกอย่างที่เราคุยกันอยู่นะก็จะไม่มีค่าอะไรเลย ตัวผมเองเนี่ยก็มีความฝันที่ต้องทำให้ได้ แม้ว่าต้องใช้ต้นทุนของบูล็อกในการแลกก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วจากนี้ มีเพียงแค่อีโก้แบบนี้เท่านั้น ที่จะชนะ และแล้วมังงะเรื่องบูล็อกตอนที่ 308 ก็ได้จบลงไป เอาละต่อมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยช่วงมังงะจบ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือท่าทีของซาเอะตัวของซาเอะเนี่ยประกาศชัดเจนเลยว่า เขานั้นไม่ได้กะเข้าร่วมการแข่งขันในรอบการแบ่งกลุ่ม แต่ว่าเขานั้นจะเข้าร่วม U20 World Cup เพื่อเจอกับทีมชาติสเปนเพียงเท่านั้น ตรงจุดนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงหลายอย่าง อาจจะหมายถึงแผลเป็น หรือว่าหมายถึงอีโก้ส่วนบุคคล และก็หมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้สนใจทีมชาติของญี่ปุ่นด้วยว่าทีมชาติของญี่ปุ่นเนี่ยต้องมาไกลได้รอบนี้นะรอบนั้นนะไม่ตัวเขาสนเพียงแค่เป้าหมายของตัวเขาเอง และต่อมาคงจะเป็นความสำคัญของซาเอะต่อทีม อย่างที่รู้กันนะฮะบุราซาถึงก็เอ่ยปากไปเลยว่าเดี๋ยวฉันจองที่ให้เพื่อให้นายได้กลับมาแข่งในการแข่งรอบสุดท้าย และนั่นเป็นจุดที่บอกถึงความสำคัญของซาเอะว่าตัวของซาเอะแม่งเก่งกาจมากแค่ไหน ถึงขนาดที่บุราซานี่คือแม่งประคบประหงมเลียเป็นหมาเลย แต่ว่าจุดนั้นคงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดการท้าทายที่ได้เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถผ่านไปได้ นั่นหมายถึงตัวของญี่ปุ่นไม่สามารถผ่านรอบการคัดเลือกการแบ่งกลุ่มได้ เพราะฉะนั้นแล้วในรอบการแบ่งกลุ่มเนี่ยเราอาจจะได้เห็นผู้เล่นบูล็อก 23 คนที่เอโกะได้มีการจัดเตรียมไว้เนี่ยได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ และมังงะตอนนี้ก็ได้พูดถึงอีโก้ของซาเอะกับความฝัน คือเราไม่ค่อยรู้เรื่องของซาเอะหรอก แต่ว่าบางคนก็ได้มีการสันนิษฐานนะฮะว่าการที่ซาเอะเนี่ยมันบอกลินว่าอย่าเป็นศูนย์หน้าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แล้วเราก็ได้เห็นว่าแม่งมีความแค้นมากๆกับบันนี่ และเท่าที่ดูนะฮะบันนี่แม่งน่าจะเป็นศูนย์หน้าเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่ทำให้ตัวของซาเอะเป็นแผลเป็นเนี่ยแม่งอาจจะเป็นบันนี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อการแข่งนั้นมาถึงเนี่ยคุณอาจจะได้เห็นการปรับความเข้าใจกันของลินกับอิโตชิซาเอะและที่ผมชอบไม่แพ้กันเลยคือมังงะเรื่องบูล็อกเนี่ยทุกคนต่างมีอีโก้เปลวไฟในดวงตานั่นแหละคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอก และถ้าเกิดใครบ่งบอกว่าตัวของซาเอะไร้ซึ่งอีโก้ผมคิดว่าตอนนี้ไม่น่าใช่ เพราะว่าในมังงะเรื่องนี้ทุกคนต่างมีอีโก้ที่เห็นแก่ตัวทั้งนั้น บวกกับคำพูดของซาเอะในตอนท้ายที่ได้พูดขยี้ต่อว่ามีเพียงแค่อีโก้แบบนี้เท่านั้นที่จะชนะ นั่นเป็นการตอกย้ำโปรเจกต์ของบูล็อกอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าเอโกะชินปาจินั้นไม่ได้คิดผิด แต่บุราสะที่ได้ฟังเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยนะผมยิ้มอย่างเดียว เหมือนตัวของซาเอะจะพยายามบอกว่าแม่งต้องมีอีโก้แบบนี้นะถึงจะชนะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าตัวของบุราสะมันไม่ได้เข้าใจเขาไปอีโก้ด้วยซ้ำส่วนเรื่องต่อมาเลยคือเรื่องท้ายตัวของนางิ อันนี้คิดว่าสุดท้ายแล้วนางิอาจจะตกลงนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้อเสนอ 3 ข้อที่ต้องแลกมาด้วยแบบกฎแห่งความเท่าเทียมแล้วเนี่ย คิดว่ามันเป็นกฎที่โง่ แล้วก็เป็นกฎที่ตัวของนางิไม่น่าจะยอมรับได้ก็ตาม แต่ถ้าเกิดตัวของนางิเข้าร่วมกับบุราสตะและซาเอะเข้าร่วมกับบุราสตะ top three ของบุราสตะก็ยังขาดอีกหนึ่งที่ อันนี้ก็น่าคิดนะฮะว่าคนสุดท้ายนั้นจะเป็นใคร โอเคนะฮะ เป็นการพูดคุยที่สนุกสนานหอมปากหอมคอกันไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าทุกคนชอบให้ผมพูดมากแค่ไหน บางคนอาจจะปิดก่อนที่ผมจะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับผม เหมือนฟังมังงะจบแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ไม่ได้เป็นการฟังวิเคราะห์หรือว่าฟังบทสรุปอะไรจากผม โอเคนะฮะ ถ้าไงก็ต้องขอบคุณคน donate ในเดือนนี้ด้วยเนี่ยผม คุณบีมเนี่ยคุณฟอร์จูน คุณสักกลิน คุณสำออน คุณอั๋น แล้วก็คุณต้นส้มนะครับผม สนับสนุน Blue Lock อย่างเดียวรอตอนต่อไปอยู่ลงแล้วนะครับผมเจอกันทุกกำลังใจถ้าให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ